ถือตาสังหารมาตลอดเมื่อเช้าผมเข้ามาเล่นแล้วเกมหนึ่งผมก็ใช้ตาสังหารอยู่ อะไรแหวะ
ไปที่คนชวนพี่
สวย
เกมบ้าเกมบอด
ดีเมื่อกี้มอนไม่ได้เล่น
ทำไม
<laughs> มอนเล่นไอเด็กนั้นตายแน่เลย
นะจะเด็กกระโปรงอีกเหรอ
ด่า ด่า ด่ากันตั้งแต่ยังยังไม่ได้ลงเครื่องเลย
ด่ากันตั้งแต่เริ่มเกมอ่ะมันเปิดเลยอ่ะเขาพูดดีๆกับมัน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 ดันเปิด
มันแปลว่าเสือกอะไรวะอะไรเนี่ยเสือกอะไรด้วยอะไรแบบเนี้ย โอ้ยยา
ไม่ไม่จับฟาร์มาสเลยนะไม่มี skin ไม่จับเลย
เอ้าเก็บยาบ่ทันอีก โอ้ยเบาแล้ว
ขึ้นมาใหม่คิวขึ้นมาใหม่
เก็บ
ฮะ
เออ
ยากไร
เออเออเออ
เก็บยาไม่ทันเลยโอ้ยมีขึ้นแต่ วี เอส
สกาเอาวะ สกาตรงนี้แล้วพี่ เฮ้ยแมว
นั่นวันละของเทพ ใจ ของใจ
อ่ะพี่มันโดนยิง
ตกเทรนหรือเปล่า
ตกเทรนเลยอะพี่วันเป็นคนไม่ทันสมัยแล้วเนี่ย ตกเทรนเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีคนแถวนี้นี่ว่า
มีด้วยเหรอ
ขับไปแล้วขับหนีไปแล้ว
อ่ะตกใจหมด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่
กำลังฟาร์มสบายสบายอยู่เลย
รถสปอร์ตเหรอ รถอะไร
เหมือนมันมาขับจะแอบอัพเกาะแล้วมันก็ไปอ่ะ
อ้าวเออัพก่อนเหรอพี่
ใช่เพราะมันขับรถเหมือนไปสนามกอล์ฟ เส้นทางสนามกอล์ฟ
มาหากูซะมั้ง
ไม่ไม่เห็นตัวนะแต่ได้ยินเสียงรถมัน
รถอะไรประมาณ
น่าจะปิกอัพ
ลูฟี่ลูฟี่
มันรู้จักลูฟี่ด้วยเหรอ
<laughs>
ปกติมัน
เขาเป็นนักเทนนิสไม่ใช่เหรอพี่
ไม่ใช่เขาเป็นนักว่ายน้ำ
เอาเหรอ เอาเข้าใจผิดมาตลอดเลยเนี่ย
ครับ
ผมก็นึกว่านักเทนนิส
เอ๊ะ เอ๊ะปกติมอนไม่ค่อยดูการ์ตูนไม่ใช่เหรอ
ไม่พี่ ดูแต่โงกุล
ซุงโงกุน
เฮ้ย
ดูแต่ดราก้อนบอลซาด
ผมไม่มองคนนี้ บอลแซด
ดูแต่โงกุลเอ็กคิวซันโดราเอมอน
โอ้ย
ชินจัง
ถ้าดูชินจังก็ต้องดูไอ้นี่ด้วยดิ อะไรนะ ที่มันร้องเพลงไทยนั่นน่ะ ฟันแล้วก็อยากจะฟันอีกมารุโกะอ๋อ
อะไรพี่อะไร
ไม่
เพลงอะไรของพี่
หนู หนูก็ว่าหนูไม่เคยดูเหมือนกันนะเรื่องเนี้ย
อ๋อเหรอ
ยาเต็มเลยอยู่เนี่ยยากระสุนเออาร์เพียบเลย
มันก็มันมาพร้อมกันกับไอ้ชินจังอ่ะมันเปิดคนละเวลากันนี่
มีเพลง
เนาะ
แบบ
ดูทอมทอมแอนเจอรี่พี่
ทอมแอนเจอรี่ก็ดู
โลก
เหมือนว่าพี่จะดูเยอะไปเลย ฟาร์มาก็อยากใช้สกาก็อยากใช้ใช้ เอ็ม สี่ ก่อนแล้วกันไม่มีจับ
ใช้ฟาร์มาร์จับสองเลยเนี่ย
โอ้ แต่ผมไม่มีจับเลยไงต้องใช้เอ็ม
ไม่ได้เป็น
สี่ เอ หนึ่ง ก่อน
ไม่กระสุน เอ อาร์ เพียบเลย
เอ อาร์ สามร้อยห้าสิบนัด
เป๋าเต็มอะ ระเบิด ยา
เล่นยิง
ตัวเองไปเล่นคนเดียวเยอะเลย
เซ ลิน เซลิน
คนเดียว
เซลิน
เสียงเบาอ่ะ ไอพี่พี่เสียงหมวยเสียงเบาไหมพี่
ใช่เสียงแบบห่างไมค์
ข่วย
อ้าว
โอ้คำโอ้ชัดเจน
อืม
ทำไมไปว่าพี่ม่อนอย่างนั้น
อ้าวพี่ม่อน
เออทำไมทำไมไปด่าพี่มอน
หนูไม่ได้ตั้งใจ แต่หนูพูดจากใจ หยอกหยอก
<laughs>
แล้วเล่นซื้อเอาเรดาร์ไหมเอ้ยเอ้ยอะไรวะ เรดาร์บ้าอะไรวะเอ่อกองแสง
พี่นัน
ทำแบบ
พี่นัน
กล้องจับความร้อน
ครับ
อ๋อ
เอาไหม
พี่เอาขาตั้งไหมพี่นัน
เอาครับ เอาครับ
อยู่บ้านไม้เนี่ย
กำลังวิ่งหาอยู่นี่
โอเคพี่
ไม่ทันผมหรอกครับ
โอ้กระเป๋ากระเป๋าสามอยู่นี่ใบหนึ่งอ่ะ
พี่มอนบอกไม่ทันพี่มอนนะครับ
ไม่เอาครับ
สามร้อยกว่าเมตรเอง
อยู่ไหนนะพี่นันกระเป๋าสาม
โอ้ยาเพียบเลย
พี่มอน
อยู่อยู่บนป้อมบนป้อมเนี่ย
บนเขามีคน
โอเคค่ะโอเคค่ะ
ป้อมนี้ป้อมนี้
โอเคโอเคพี่เห็นแล้วเห็นแล้ว
พี่มอนมีเสียงเขาเล่น เอ ดับเบิลยู บนเขาพี่
อะไรวะ
พี่นันเรายังไม่เข็ดใช่ไหมเราไปรถด้วยกัน
เฮ้ยรอบนี้พี่ไม่ได้ขับเอง
แต่ไม่ว่าจะหนูขับหรือพี่ขับแต่ก็ไปที่เดียวกันเหมือนกันเลย พี่เก่งว่าหนูไม่มีทางเราต้องไม่มีทาง อ้อมหรือเปล่าหนู
ผมวิ่งหาทางก่อนนะ
อยู่ในรถตอนนี้ไม่ได้ยินอะไรเลย
เออ โหแรง
อ้าวม่อนเล่นคา
อ่าพี่นันเอาหัวเลยครับ ตัวเดียวพี่นันพี่มอน
มีคนอัพไปแล้ว
โอ้โหเงียบกิ๊บเลยไม่บอกศัตรูอยู่ไหนเลย
เดี๋ยวพอดาวก็บอกว่าไอ้คิวไอ้คิวไม่มาช่วย
<laughs>
เออโอ้เงียบกิ๊บเลย
ไอตอนนี้เมื่อไหร่
มาแล้วมาแล้วมาแล้วคิว
นั่น
ขี่รถมาแล้ว
นั่นเงียบตายแล้วเอิ้นแล้วบัดนี้โอ้ยแลน
ไป
อุ้ยอุ้ย
อ้าวเฮ้ยรถจริงนี่ว่ะ
เสียงใหญ่ เสียงใหญ่
เฮ้ยใครชนมันอ่ะ
เอาพี่นันร้านดู
เอาพี่นันได้ยังไงอ่ะ
พี่นันโอ้โหดูสาชนอ่ะ
<laughs> แต่พี่เป็นคนยิงไง
เกาะขาวด้วย
อุ๊ย
โชคดีขอบคุณค่ะ
นี่โอ้โหไอวอลเพียบเลย
ไม่เป็นไร ถือว่าได้เกาะขาวมาทดแทน
งั้นเดี๋ยวพี่เอาเกาะหมวยไปใส่ดีกว่า
ความสุขของพี่
มีเป๋าสามด้วย
สิบสิบ
อ้าวแล้วหมวยไม่ได้ใส่เกราะเหรอ
เนี่ยก่อสามนี่นะ
หนูใส่ ข้อหนึ่งข้อหนึ่งหนูใส่ข้อหนึ่ง
โอ้โห พี่ก็เกาะหนึ่ง
คุ้มไหม ไม่เป็นไรพี่ความผิดนี้หนูให้อภัย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นน่ะมีรถบิ๊กฟูดอยู่นู้นนะหมวย
ไอ้บอยคิวเก็บไปหมดแล้วเหรอศพนั้นอ่ะ
ไอ้
จะเก็บของ เราจะไม่ทำอย่างนี้กันพี่
มีใครจะเอาไหมไอ้บอมมีใครจะเอาไหม เมื่อกี้เก็บของยังไม่เสร็จเลยได้หลบรถก่อน
มีแล้ว
ไหนว่าชุดเกราะเดี๋ยว
เอ ดับเบิลยู
เนี่ยเกาะสามตรงนี้พี่
โอ้โห รถแดงแจ๋เลยพี่
เออเกาะสามเต็มพี่
ครับ สามเต็มด้วย
เต็มดิผมยิงหัวมัน นี่
เอ้ย
รถไฟข้างขออนุญาตเหยียบ
ขออนุญาตเหยียบด้วย
ตัวนี้ก็ก็เอ
เป็นพวกเราจะยาก
ดับเบิลยูหนึ่ง
พอละ ไปพี่พี่เอารถดูเอารถคันใหญ่นะพี่รถคันเล็ก
อาจจะเป็นไร
เฮ้ยรถมารถมา
พี่จะมีปัญหากับพวกรถหนูเหรอ นะ
ลาดมันลาดมัน
ไหนอะ
มียูดอบอยู่ตรงนี้ยูดอบยูดอบยูดอบ
อ้าว เรากูจะไปแล้วไง ดอกไหนพี่ตัวไอวอนะใช่ไหม
ไอวอไอวอ
อย่ายิงรถกูเฮ้ยพี่นั่นร้อย
ดาว
อ้าวเฮ้ย อ้าว
เอาพี่มันเอาอีกแล้ว
อ้าว
อ้าวตายแล้วเหรอ
ตายแล้ว
แล้วทำไมผมตัวลอยไปอย่างนั้นเนี่ย
พี่ดีนะที่พี่ลอย
โอ้ เช็คสภาพรถแล้วคันนี้
ไม่ต้องมารัก
คันของคิวจะรู้สึกหน้าไม่ยุบ
เอ็มสิบเก้า เอาไปตกลงกันแล้วใช่ไหมพี่
วี เอ็ม เจ็ดเก้าไม่ใช่เหรอ
มีของดีอะไรไหมเก็บทรงเก็บเสียงมีไหม
ม
ไม่มี
ี
แต่ว่ามีกระเป๋าสาม
ในศพมันเที่ยวเก็บเศษหนูไปก็ได้หนูไม่น่าจะได้ใช้ เพราะหนูจะไม่เดิน นี่ ไหนมานี่สิ มาเล่นอยู่เอาไปเนี่ย บอล
เอา อยู่ไหนอะ
เอาเอ๊ะ
เอ้าแล้วทำไมเมื่อกี้เราลัดมันมันไม่ให้เราวะ เฮ้ยมันไม่ยอมให้ไอ้นั่นกดออกแน่เลย
สองตัวสองตัวอยู่ตรงนี้
ในบ้านเหรอ
ข้างนอกข้างนอกแตกหนึ่ง
ขอสักตัวเถอะ
ตรงไหน
ไหนวะ
ตรงต้นไม้พี่ตรงต้นไม้มันนั่งแอบอยู่นะ
ได้ใช่ตัวไหนต้นไม้ไหน นี่เหรอ
เออเออเออขึ้นไปอีกไปอีกตรง
ไหนวะอ๋อ โอ้สองตัว
คิวทำไมคิวทำอย่างนี้ไปรัดหมวย
ไม่ได้ยังไม่รักเลยพี่
รถเขาพัง ขับรถอยู่ อยู่พี่ม่อนอยู่รถ
พี่ตะกี้พี่ขับรถอยู่อย่างเดียวเลย
ใช่ขับรถอย่างเดียว ม่อนเดียว
บาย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 
เฮ้ยพี่นอนอยู่อย่างเดียวพี่นอนอยู่ในรถอย่างเดียว
อะไรไปอ่ะ อะ
รู้ได้ค่าตัวเองแล้วโคตรดีใจเลย
โอ้ยรถพัง รถขึ้นไหนไว้คันนึงอะ
รถเขารถเขา โอ้โห ไปแล้ว
อ้าว ชิบหายแล้ว
เดี๋ยวต้องขึ้นกัน
เออพี่เอ้ย
<laughs> เราขึ้นกัน
เดี๋ยวรถเขาพังอ่ะ
รถพังแล้วมาทำแต่รถคนอื่น โอ้
อีกสองตัว จะใส่ว่า
เดี๋ยวสองตัวดิเหมาเองเดี๋ยวสองตัวนี้เดี๋ยวขอเหมา
นั่นไงอยู่รถอยู่รถอยู่รถ นั่นไงรถข้างหน้าเลยอ่ะ
เอ๊ะได้ยินเสียง
นี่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 อยู่ข้างพี่นี่
สองตัวนะ
ไหน
อ้าวใครเอาเสียงพี่นันเหรอโอ้ นู่นนู่นเขายิงกันอยู่นู่นพี่
แล้วมานอนท้ายรถทำไมนี่เขายิงกันอยู่
<laughs> ก็ปล่อยเขาไอ้คิวมันบอกจะเหมาอ่ะ
<laughs>
คิวมันบอกจะหมวยไม่ใช่จะเหมาจะหมวย
ได้พี่ผมฆ่าได้ตัวเดียว
ฮะใครจะเหมา
จะหมวยไม่ใช่จะเหมาจะ
เลอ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 
ไปไหน ไม่มึงอยู่ใส่
เอาพากันยิงแต้มแต้มนู่นนั่นไงนั่นไงวิ่งอยู่นั่น ต้นไม้นั่นไงตาย
ได้ฆ่าแล้ว
โอ้ยพี่นัน
คิวทำไมคิวยิงพี่มอนพี่มอนยิงเยอะอย่างเงี้ย พี่ไฉไม่ดีไปแย่งหมวย
โอ้พี่มันตัวเดียว